ฮะ
อย่าลืมเลขวิ่ง
เลขวิ่งไม่ค่อยพลาดเลยอะครับ
เนาะ
ไม่ค่อยพลาดงวดที่แล้วเห็นพ่อบอกว่า
เลขวิ่ง
ครับ
มีคนถือเท่าไหร่ก็วิ่งอ่ะได้เป็นล้าน
เอาเขาได้หลายครับ ได้เยอะอยู่โทร
อืม ได้
อืม
มาวันตั้งแต่ไม่ใหญ่อะโทรมาจากกรุงเทพได้เยอะแหละ
อืม ได้เยอะเนาะ
อืม
ได้ทั้งบนทั้งล่างนั่นน่ะ
ครับได้ทั้งบนทั้งล่างส่งมาห้า
เนาะสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
พ่อ
ครับพ่อ
สวัสดีครับ
สนองนะครับ
สนอง
อืมครับครับ
สายวิ่งไม่เคยพลาดนะครับ
ครับ
สายวิ่งไม่เคยพลาด
สายวิ่งไม่เคยพลาด
ครับ
เอฟ ซี ที่ตั้งตารอ โทรมาตั้งแต่เมื่อเลขออกแล้วบ่ครับพ่อสนอง
ครับมาหลังเลขออกวันหนึ่ง
ฮะ
<laughs> หลังเลขออกวันหนึ่งโทรมา
งวดที่แล้ววิ่งสอง
วิ่งสองล่าง
ครับ ครับ
เข้าทั้งบนทั้ง
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งล่าง
อืม
อ่า
ได้กันทุกคน
ได้กันทุกคน
ผมเล่นเรียกวิ่งได้ทุกคน
พอแต่พอแต่หวยออกโทรมาโทรมาขออีกเลย
ครับ โทรมา ครับ
อืม
เพราะว่าทั้งเหนือก็เล่นแต่เลขวิ่งกันเยอะเนาะ
อืมครับ
เหนือทั้งกรุงเทพครับ
เอฟ ซี
เอฟซี
เอฟ ซีสายวิ่งของพ่อสนองเยอะตัวเนาะ
ครับ โอ้ยเยอะวิ่ง มาถามแต่เลขวิ่งมาสองตัวผมไม่เท่าไหร่เลขเลขวิ่งอย่างเดียวนะ
ครับ
อืมครับ
โอ้ดีดีดี
เลขวิ่งพ่อสนองไม่เคยพลาดเด้อ เอฟ ซี นะครับ สายวิ่ง ตามตลอด ตอนนี้ เอฟ ซี โทรมาเอาแล้วบ่เลขวิ่งอ่ะ
ครับโทรมาอะไรผมยังไม่บอกเลยเพราะว่ามัน
อ่า
<laughs> โทรมายังไม่ได้ยังไม่ได้ทำ
ครับยังไม่ได้ทำ
โทรมาแล้วยังไม่ได้ทำ
อืม
ครับโทรมาแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ทำ
อ่าวันนี้โชคดีแล้ว
ครับ
พี่น้องเตรียมรอเด้อว่าวันนี้งวดนี้จะเป็นตัวไหนกัน
ดีนะผมเพิ่งทำเมื่อคืนนี่เลย
อ๋อ
บ่โอ้พอดีแล้วท่านน่ะ
มาพอดีเลยเฮา
ครับโอ้ผมเพิ่งทำเมื่อคืนนี้นั่งทำอยู่ถึงหกทุ่ม
ครับ นั่น
อืม กูว่าพวกผมสิมาหรือมั้ง
ครับจากแล้ว
<laughs>
<laughs> บ่ฮู้เด้เลยบ่ได้นัด
ก็คือบ่รู้แล้วเลยก็ทำไว้กันนะว่าเขา
นี่ มาแล้วก็มาแล้วก็ต้องกินมาต้องอะไรกินตาล
มาแล้วก็ต้องกินตาล
ครับได้กินตาลพร้อม
ด้วยนี่ อืมกินตาลพร้อม พ่อสนอง ขายตาลด้วย อ่ะวันนี้พี่น้อง พิมพ์รอเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
ขอคนอะไรขอคนละแชร์ นะครับ
ผู้ใดผู้ใดเห็นคลิปนี้อย่าเฝ้าเลื่อนผ่านเด้อพี่น้อง
ครับ
อืม
เพราะว่า
ครับ
ของพ่อสนองนี่ ผู้ใดมักเลขวิ่งนี่ ไม่เคยพลาด
ครับ
แล้วก็จับคู่บางงวดนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดนี้ก็มาตามให้คือเขาสำหรับ
ครับ
เอฟ ซี สายวิ่ง ห้ามพลาดนะครับ คือจะงวดว่าหันแตกบนล่างตัววิ่งสองตัวเดียวนะครับ
ครับเขาทั้งบนทั้งล่าง
อ่ะ
อ่ะงวดนี้พ่อสนองบอกว่าเฮ็ดไว้ให้แล้วเนาะ
ครับเพชรไว้แล้ว
ทำเมื่อคืนทำถึงหกทุ่ม
อ่ะพ่อสนองบอกมาเลยครับทีละตัว
ครับอ่า
วิ่งตัวไหนครับ
วิ่งห้ากับสี่ครับ
ให้ให้บอกเลยครับเดี๋ยวผมจะเขียนไปตามเนาะ
วิ่งห้ากับสี่
เดี๋ยวนะครับ
อ่ะ วิ่งห้ากับสี่ครับมาคู่
ครับ
วิ่ง
กันเลย
ครับ
อ่า เอฟ ซี เขียนไปพร้อมกันก็ได้เด้อ
ครับห้ากับสี่
วิ่งห้ากับสี่
ครับ สามตัวก็มีหนึ่งสองแปด
สามตัวหางเดียวบอกว่า
ครับหางเดียวหนึ่งสองแปดครับ
อืม
หนึ่งสองแปด
ครับ
หนึ่ง สองแปดอ่าเขียนแล้วครับ
ครับสองตัวก็ศูนย์แปดแปดสี่สองแปด
งวดนี้สองตัวพ่อให้จักหางครับ
ครับ พวกหางคือเก่าเหรอครับ
หก
ครับดิน
อ่าศูนย์แปด
อ่าเขียนเลย
ศูนย์แปด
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 แปดสี่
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 กินตาลต่อครับ
สองแปด
เพิ่น เพิ่นเอามาให้กินเขาก็กินตัว
สองแปด
ประมาณไหนบ่กินแล้วเที่ย
แล้วก็สองแปด
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับผม
ครับ
ผมเขียนได้ศูนย์แปดแปดสี่สองแปด
ครับ
เขียนสามตัวแล้ว
ครับห้าห้าสองเก้าสองสี่ศูนย์
อันไหนอีกครับ
เอ้า ห้าสองยังตัวเดิมวะ
ฮะ
ครับ
ทำไมได้ตัวเดิม
ยังว่ามันลงล็อกตัวเดิมน่ะ
อ๋อมันลงลงตัวเดิมห้า
โอ้
ห้า
ลงล็อก
สอง
สองครับ
ตัวเดิม
เก้าสอง
ครับ
อืม
สี่ศูนย์
แล้วก็สี่ศูนย์
ครับ
แม่น บ่เหลือหม่องเขียนเบอร์โทรให้เราตัวนี้
ครับ โอเค
พออยู่วะ อ่าเบอร์โทร ไม่ได้ที่บอก ศูนย์เก้าสาม
โอ้ศูนย์ เก้าสาม
สี่หกห้า
สี่หก ห้า
สองสี่ห้าหก
สองสี่ ห้าหก
หน่อยสิบ่ออกเทมันสิบ่ออกอัน
อ่า อ่าเขียนแล้วแล้ว
มันสิบ่ออกเบอร์โทรแล้วซะบ่
เราจะ
สี่ห้าหกนี่แม่
เนี่ย
บ่ฮู้ละ
ออกเบอร์โทรแล้วซะบ่สี่ห้าหกนี่
อืม บ่แน่แล้วเนาะ
บ่แน่เนาะเอา
เดี๋ยวก่อนที่จะโชว์ เอา
พ่อสนองชอบตัวไหนครับ
เอาตัวเน้นๆบาทนี่วิ่งพ่อเน้นไปตัวใดครับ
มีดบาดมือกันแล้ว
สองแปดกับเก้าสองครับ เออสองแปดกับสี่ศูนย์
ตัวตัวตัววิ่งครับ
เบอร์ตัววิ่งมันห้ากับสี่ครับ
เอาหนักน้ำหนักซ้ำกันบ่ครับหรือว่ามีหนักตัวใดบ่
นักนี่นักห้าครับ
หนักห้า
นักห้าเลยครับ
อ่าหนักห้าวงกลมห้าเนาะพ่อ
ครับนักห้าครับ นักห้า
อ่า
ตัวนี้เดี๋ยว
ห้านะครับ
ผมติ๊กเอาไว้ว่าตัวไหนว่าตัวดีเลย เลขสองตัวนักศูนย์แปดกับสี่ศูนย์เด้อครับ
ศูนย์แปดกับสี่ศูนย์วงกลมไปที่ศูนย์แปดกับสี่ศูนย์ครับ
ครับ ครับ
อ่าพี่น้อง
เมื่อกี้เคยเห็นมาเก้าสอง
ครับบอมันมันเข่าคู่กันนะ
อืม
มันลงคู่กันเลยนี่
อ่า
ตัวนี้มันนี่เข่าสองตัวพร้อมกันนะ
เรียบร้อยได้เวลาโชว์
ครับ ครับครับ
ให้พ่อสนองถือโชว์ให้คือเก่าละอ่ะ
ครับผมอ่ะ
ครับ อ่ะ เอาอธิบายได้กินบักตาลกัน
เออเอา
<laughs> กินบักตาลกันพี่น้อง
คอยกินอยู่คอยกินอยู่จะว่าไป
กิน กินบักตาลกันนะพี่น้อง
มานี่กินตาลพร้อมครับ
มา มาเดี๋ยวไหนได้กินตาลย้ำนั่นครับพี่น้องอยาก
ครับ อ่ะดูเด้อครับเด้อเนี่ย
อืม เอาใช่ละ
ครับเนี่ย
ไม่เห็น
เห็นไหม
บ่แม่นได้แต่เลขเด้อพี่น้อง
ครับได้กินตาลด้วย
ได้กินตาลพร้อมมานี่อ่ะ ผู้ใดอยากอุดหนุนก็แวะมาได้เนาะ
ครับมาเลยครับ
อยู่บ้านทางพาดอ่าบ้านทางพาด
อ่ะเดี๋ยวมาสรุปแนวทางของพ่อสนองในวันที่
ครับ
สิบหก
ครับ
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ให้วิ่ง ห้า กับ สี่
ครับ
เน้นไปที่ ห้า
ครับ
สาม ตัว หนึ่ง สอง แปด
ครับ
สอง ตัวมี ศูนย์ แปด แปด สี่
เอา
สอง แปด ห้า สอง เก้า สอง สี่ ศูนย์ นะครับ เน้นวงกลมให้ ศูนย์ แปด กับ สี่ ศูนย์ นะครับ ด้านล่างก็เป็นเบอร์โทรเด้อนะครับหาก เอฟ ซี ท่านใดได้โชคลาภกับพ่อสนองนะครับเนาะเป็นค่าหมึกปากกาค่ากระพุ้งกาแฟนะครับนั่งคิดเบิดมือเบิดขึ้น
ครับ
เออค่าสูตรค่า
อืม
นะครับ
ครับ
คำนวณเนาะ
อ่า
ครับ ขอให้ถูกกันทุกคนนั่นแหละครับ
นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ
เมื่อคืนนี้เราก็เฮ็ดอยู่ฮอดหกทุ่มแล้วว่ะพอดีเขามาพอดีเลย
อ่าครับ
คนที่โทรมาก่อนหน้านี้บ่ได้นะตัวเลขเนาะเพราะ
ทำเสร็จเมื่อคืนนี้
ก็ยังไม่ได้ครับ
ว่า
โทรมาหลายคนอยู่ก่อนมา
อ่า ยังบ่ได้คำนวณเนาะ
ก็ครับ
อ่ะมื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีมาเราก็ได้เลยนะครับ
ครับ
งวดนี้ขอให้เลขวิ่งแตกบนล่างอีกเด้อ
ครับ
นะครับ
ที่ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างกันเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วก็แตกบนแตกล่างนะครับสำหรับสูตรพ่อสนอง
ครับ
โอเคครับผมเอาทุกคนก็ขอให้ทุกคนนะครับ
อ่าโอเคครับ ครับ ครับ
โชคดีเด้อสำหรับ
อย่าลืม อย่าลืมนะครับเด้อเลขวิ่ง
ฮะ
ครับ
ฮะ
อย่าลืมเลขวิ่ง
เลขวิ่งไม่ค่อยพลาดเลยอะครับ
เนาะ
ไม่ค่อยพลาดงวดที่แล้วเห็นพ่อบอกว่า
เลขวิ่ง
ครับ
มีคนถือเท่าไหร่ก็วิ่งอะได้เป็นล้าน
เอาเขาได้หลายครับ ได้เยอะอยู่
อืม
โทร
ได้
อ๋อ
มาวันตั้งแต่ไม่ใหญ่อะโทรมาจากกรุงเทพได้เยอะแหละ
อืม ได้เยอะเนาะ
อืม
ได้ทั้งบนทั้งล่างนั่นน่ะ
ครับได้ทั้งบนทั้งล่างส่งมาห้าร้อย
เนาะ โอ้
โอ้
แสดงว่าคนถูกเยอะ
ได้เยอะที่เอาอีกโอ้ยผมยังไม่ได้ทำเลยว่ะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันที่เก้าที่สิบไปโทรใหม่ๆว่ะครับผม
เก้าได้สิบ
เอา
เออครับเอาครับโชคดีครับนะ
ถ้าพ่อท่านได้โทรกับ
โอเคนะครับ
เบิ่งคลิปนี้ก่อนครับขอบคุณ
ครับ
ผมอาขอบคุณพ่อ
พ่อสนองครับพ่อ
ครับ
สนองมาก
สนอง
ผม
นะครับ
จะรีบไปซื้อของอ่ะ
ครับ
ก็
โอ
ขอบคุณ
วิ่งไปซื้อของ
เคครับอ่ะไปนะครับ
ครับ
ครับผม
ผมสำหรับแนวทาง
เอากินตามซาบาท
ครับเราก็จะนั่งกินตาลต่อนะครับทุกคน
อืมกินตามซะ อ่ะ
<laughs> สำหรับแนวทางพ่อสนองก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับเลขวิ่งก็ยังไม่เคยพลาดไม่เคยหลุดนะครับงวดที่ผ่านมาแตกบนล่างเลยนะครับเข้าสองนี่นะครับทุกคน
ได้ แต่คนเบิ่งคลิปนี่น้อยหน่อยดิ
นะครับวิ่ง
แสดงว่าคน
งวดนี้ขอให้แชร์ไปเยอะๆนะครับ
คน อ่าแสดงว่า
แชร์ไปเยอะๆขอให้ถูกกันเยอะๆ
แสดงว่าคนมีโชคนี่บ่หลายเพราะว่าเห็นเห็นคลิปหน่อยบัดนี้เบิ่งไว้เด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาจะเลื่อนพลาดนะครับ
อืม โอเค
อ่าดูไว้ของพ่อสนองนะครับ วิ่งไม่มีพลาดนะครับผู้ใดมักสายวิ่งนี่จัดได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ
อืม กินตาลตัว
ที่สำคัญอย่าลืมเด้อ
กินตาลให้พี่น้องเด้อ
ทาง YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆอ่ะพี่น้องไปละกินตาลกันก่อนบ๊ายบาย
กินตาลก่อน อืม
สวัสดีครับ
อืม